เราอยากให้มองเรื่องของการได้ยินเนี่ยเหมือนว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอย่างอายุ 50 ปีขึ้นไปเนี่ยควรที่จะตรวจเช็คระดับการได้ยินทุกราย ปัญหาการได้ยินเนี่ยเจอเยอะมากๆเลย 80% เลยนะของกลุ่มคนที่มีปัญหาการได้ยินอยู่ในประเทศกำลังพัฒนา เขาบอกว่าความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 2 เท่าเลย ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหูตึงนะเพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อม 2 เท่าเลย เป็นปัญหาที่หลายๆคนบอกว่าเป็น hidden disability ก็คือเป็นความพิการที่ไม่มีใครมองเห็นได้ แต่ความโชคดีคือมันป้องกันได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้ามันไม่ได้พอดีเป๊ะอะค่ะ มันเหลือรูเนี่ย ไอเสียงจากลำโพงมันก็รั่วออกมาเข้าไมค์ย้อนกลับมามันก็จะร้องวีข้อความโชคดีของตัวเครื่องช่วยฟังเนี่ยเบิกได้ทุกสิทธิ์อะไรอย่างนั้นอะข้าราชการนะคะเบิกเครื่องช่วยฟังได้
ย้อนอ๋อย้อนกลับมาเข้าไหม อืม อ๋อ อืม
ประกันสังคมเบิกเครื่องช่วยฟังได้ ไม่เอาอะไรไปแยงหู แล้วก็หลีกเลี่ยงเสียงดังไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเกี่ยวกับหูเนี่ยมาเลย Ear Tone Hearing Solution คืออะไรที่เกี่ยวกับหูเรามี solution ให้ทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
คลินิกเครื่องช่วยฟังและการได้ยิน Ear Tone Hearing Solution ค่ะ
ค่ะ คือที่นี่จะมีทุกคำตอบของหูและการได้ยินค่ะ แต่ว่าตัวดิฉันเองจะไม่มีความรู้ความสามารถด้านนี้สักเท่าไหร่นะคะ ต้องอาศัยคุณเป้ค่ะ คุณณัฐวิไลอุทุมพฤกษ์พรค่ะ คุณเป้
ค่ะและเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเจอกับคุณหมอณัฐวรรณ อุทุมพฤกษ์พรซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถด้านโสตศอนาสิกเป็นพิเศษจะมา showcase ให้เราดูค่ะว่าเรื่องเกี่ยวกับการได้ยินและการสูญเสียการได้ยินเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเชิญชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ดรแพทย์หญิงณัฐวรรณอุทุมพฤกษ์พรหรือคุณหมอปิ่นของเรานะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่่ะ
ก่อนจะไปเรื่องลึกเรื่องซึ้งนะคะ เราอยากให้คุณหมอพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันของ แหมเราก็เขินเนาะความพิการทางการได้ยินหรือว่าปัญหานี้มันใหญ่แค่ไหนในประเทศเราค่ะ
จริงๆแล้วอะค่ะเราไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าความพิการสักเท่าไหร่พอเราใช้คำนี้มันก็กลายเป็นว่าหลายๆคนน่ะไม่ค่อยอยากที่จะมาตรวจเพราะว่ากลัวไม่อยากที่จะให้ใครรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้มองเรื่องของการได้ยินเนี่ยเหมือนว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอย่างบางคนอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดมันก็เหมือนกันกับได้ยินไม่ค่อยชัดแต่ว่าถ้าเกิดมีผู้สูงอายุบางท่านเราบอกว่าเนี่ยคุณได้ยินไม่ชัดเนาะหมอจะมีอุปกรณ์มาช่วยนะให้ใส่แล้วได้ยินชัดนะจะได้แบบพูดคุยกับทุกคนได้เขาก็จะอุ้ยเครื่องช่วยฟังหรออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะยังติดภาพจำเดิมๆของเครื่องช่วยฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนในเรื่องของสถานการณ์นะคะจริงๆทั่วโลกเนี่ยปัญหาการได้ยินเนี่ยเจอเยอะมากๆเลยตัวข้อมูลของทางองค์กรอนามัยโลกเขาก็บอกมาเลยว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
80% เลยนะของกลุ่มคนที่มีปัญหาการได้ยินอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาเพราะว่าของเราเนี่ยจริงๆมันมีความเสี่ยงอื่นๆหลายอย่างมากทั้งเจอเสียงดัง มลพิษทางเสียงต่างๆหรือการได้ยาหรือสารพิษบางอย่างที่ทำให้หูเนี่ยร่วงเร็วกว่าร่วมกับว่าประเทศเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์เนาะในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุเนี่ยอย่างทุกๆคนเนี่ยหลังเกษียณเนี่ยนะคะเดินมา3คนเนี่ย1คนละที่จะมีปัญหาการได้ยินเป็นปัญหาที่หลายๆคนบอกว่าเป็น hidden disability ก็คือเป็นความพิการที่ไม่มีใครมองเห็นได้ อย่างเช่นสมมุติคนนี้เดินมาแล้วแบบเขามีปัญหาว่าแบบแขนหรือขาของเขาเนี่ยหายไปข้างหนึ่งเนี่ยมันเราเห็นได้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถช่วยเขาได้อย่างทันท่วงทีเห็นว่าท่านนี้อาจจะเดินไม่สะดวกอ่ะมีคนเข้าไปช่วยเขาได้ แต่ว่าเรื่องปัญหาการได้ยินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น hidden disability คือ ไม่มีใครรู้ถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าเขามีปัญหานะ แล้วก็ทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเกิดปัญหาผลกระทบอื่น ๆ ตามมาค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นแบบ เอ๊ะทำไมเรียกแล้วหลายครั้งไม่หันเลยอ่ะสงสัยคนนี้หยิ่งหรือเปล่า ดูสิเรียกแล้วไม่เห็นจะหันมาเลย อันนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนาะอย่างเช่นในที่ทำงานเนี่ยค่ะเจอเยอะเลยว่าเจ้านายเรียกหลายครั้งไม่ได้ยิน เจ้านายก็บอกอะไรเนี่ยเธอทำเป็นหูทวนลมไม่สนใจที่เราบอกเหรอ หลังๆเนี่ยนะคะทั่วโลกเลยเขาเริ่มรู้แล้วว่าปัญหาการได้ยินเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงสูงสุดเลยที่ป้องกันได้ของภาวะสมองเสื่อม
อ้าวแล้วสมองเสื่อมกับการสูญเสียการได้ยินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ใช่ เพราะว่าพอหูเราเนี่ยนะคะการได้ยินมันลดลงลดลงเนี่ยสมองเนี่ยมันก็มีเสียงอะไรเข้าไปกระตุ้นน้อยลงมันก็ค่อยๆฝ่อค่อยๆฝ่อค่อยๆฝ่อลงไปเขาบอกว่าความเสี่ยงเพิ่มขึ้น2เท่าเลยถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหูตึงนะเพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อม2เท่าแต่ความโชคดีคือมันป้องกันได้ป้องกันได้คืออะไรถ้าเรารู้เร็วว่าโอ๊ยเราเริ่มหูตึงแล้วเรารีบใส่เครื่องกระตุ้นการได้ยินให้มันกลับมานะคะความเสี่ยงตรงนี้ก็จะหายไปเพราะงั้นตอนนี้หลังๆองค์การอนามัยโลกเขาเลยเริ่มแนะนำนะมา 2-3 ปีแล้วค่ะว่าอายุ50ปีขึ้นไปเนี่ยควรที่จะตรวจเช็คระดับการได้ยินทุกรายจะได้รู้ก่อนเลยตั้งแต่ตอนอายุ50ถ้าเจอปัญหาปุ๊บรีบใส่เครื่องช่วยฟังก็จะได้ไม่กลายไปเป็นคนสมองเสื่อมตอนอายุ 60-70 อย่างเงี้ยค่ะจริงๆ WHO เขาแนะนำให้ทำการคัดกรองการได้ยินเนี่ยนะคะในประมาณ3ช่วงอายุวัยหลักๆจริงๆต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่เขาบอกให้เราคัดกรองอะถ้าเรารอให้คนไข้หูตึงจัดๆแล้วค่อยมาหาหมอเนี่ยงานวิจัยเขาค้นพบแล้วว่าคนไข้มักจะรอ 7-10 ปีเลยกว่าจะมาหาหมอใช่เพราะว่าพอหูตึงนิดนึงก็สงสัยคนเขาพูดกันเบาแหละนู่นนี่นั่นกว่าจะถึง
โอ้ช้าไปเลยนะ 7-10ปี
7-10 ปีที่จะมาหาหมอสมองก็เสื่อมไปแล้วเพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้ว WHO เขาเลยแนะนำว่าการคัดกรองเนี่ยควรทำตั้งแต่แรกเกิดในเด็กแรกเกิดทุกรายเกิดมาปุ๊บ
เกิดมาวัดเลย
จับมาคัดกรองเลยใช่เพราะถ้าเรารอไม่คัดกรองแต่แรกเกิดนะคะรอไปเรื่อยๆปัญหาจะมาตอนที่เขา2ขวบ3ขวบว่าน้องไม่พูดแม่ก็พามาหาแล้วว่าเอ๊ะทำไมน้องไม่พูดล่ะเราก็ตรวจดูเอ๊ะปากลิ้นฟันกล่องเสียงอะไรก็ปกติแต่น้องไม่พูดเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินอะไรเลยก็เลยไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ซึ่งถ้าแม่พาน้องมาหาแบบ3ขวบ5ขวบแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถที่จะช่วยน้องได้ทันแล้วเพราะว่า
อืม อืมอืม
สมองส่วนการได้ยินน่ะมันฝ่อไปละมันไม่ได้รับการกระตุ้นมาตั้งแต่เกิดแบบนี้ค่ะ
น่ากลัวมาก
อย่างนี้เด็กเด็กนี่ต้องรีบเลยนะคะ
ใช่ เด็กพวกนี้ก็เลยจะกลายเป็นใบ้ไปด้วยถ้าเกิดตกเกิดมาปุ๊บเป็นเด็กแว้แล้วบอกอ้าวหนูจ้าได้ยินปี๊บปี๊บยกมืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะงั้นเราก็จะมีเครื่องมือพิเศษในการที่จะตรวจให้ได้ในระดับเซลล์เลยในระดับการแปลผลของสมองเลยดูคลื่นสมองดูเซลล์การตอบสนองของหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งของเรามีเครื่องมือครบเลยในการที่จะตรวจว่าแบบอุ้ยเขาน่าจะมีปัญหาละตัวกราฟก็จะบอกหมอได้เลยจะได้ไม่ต้องไปแบบอาศัยความร่วมมือให้เขายกมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่อันนี้ก็คือในกลุ่มเด็กแรกเกิดทุกรายก็ควรจะตรวจเลยถ้าเจอปัญหาปุ๊บจะได้รีบใส่เครื่องช่วยฟังกันเลย Age group ที่2ระยะที่ WHO แนะนำให้ตรวจก็คือก่อนเข้าโรงเรียนบางคนเนี่ยหูเขาเริ่มมีปัญหาแล้วถ้าเราปล่อยให้เขาเข้าโรงเรียนเข้าไปเรียนโดยที่หูมีปัญหาเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนั่งฟังครูได้แป๊บนึงก็ไม่สนใจฟังครูละคุยกับเพื่อนวิ่งเล่นทั่วห้องเลยคุณครูก็จะไปบอกแม่ว่าน้องเนี่ยนะน่าจะมีปัญหาพฤติกรรมนะ
อ๋
อื
น้องเป็นเด็กดื้อ
อ
ม
เนี่ยคุณแม่น้องเป็นเด็กดื้อครูบอกให้ทำอะไรไม่ทำเลยน้องดื้อน้องนั่งเล่นอยู่คนเดียวเพื่อนๆเขาเล่นกันเป็นกลุ่มเขาคุยกันเล่นกันมีกิจกรรมอะไรกันคนนี้นั่งเล่นของเขาอยู่คนเดียวน้องเป็นออทิสติกหรือเปล่าหลายๆเคสพวกนี้ค่ะปรากฏว่าจริงๆไม่ใช่เลยปัญหาจริงๆคือน้องไม่ได้ยินน้องไม่ได้ยินคุณครูเนี่ยน้องก็เลยไม่รู้ครูพูดอะไรน้องก็เลยวิ่งเล่นไปทั่วซึ่งเด็กพวกนี้จริงๆน่าสงสารนะคะเพราะว่าหมอเคยเจอเหมือนกันเด็กเขาพยายามนะเขาอยากตั้งใจฟังอะแต่ว่ามันไม่รู้ครูพูดว่าอะไรอะเขาก็กลายไปเป็นไปคุยกับเพื่อนไปวิ่งรอบห้องแล้วครูก็ไปตีไปว่าเขาว่าแบบเอ้ยทำไมเธอดื้อไม่ตั้งใจฟังปรากฏว่าเด็กเหล่านี้นะคะจริงๆแล้วอะเขาเป็นเด็กเก่งนะหลายๆเคสเลยปรากฏว่าพอได้มาตรวจได้ใส่เครื่องช่วยฟังนะสอบได้ที่1ตลอดเลยทีนี้เพราะว่าเขาพยายามมากกว่าคนอื่น
เคสที่สมมติเด็กพูดไม่ชัดอย่างเงี้ยล่ะค่ะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องดูว่าเป็นเรื่องหูหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการออกเสียงการได้ยิน
อ่า ใช่ๆจริงๆแล้วสิ่งแรกเลยถ้าเด็กพูดไม่ชัดสิ่งแรกที่จะดูเลยก็คือเขาได้ยินชัดหรือเปล่าก็คืออ้าวทำไมน้องพูดสอเสือไม่ชัดล่ะน้องพูดเสียงบางคำไม่ชัดก็พยายามจะไปฝึกไปแก้ปรากฏว่าที่น้องพูดสอเสือไม่ชัดอะเพราะเขาไม่ได้ยินเสียงสอเสือเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าแม่พยายามจะบอกให้หนูพูดอะไรอะก็หนูก็พูดแล้วอะหนูก็ว่าหนูพูดเหมือนที่หนูได้ยินแม่เลยนะ
อ๋อเป็น อ๋อไม่ได้ยินแค่บางคำบางเสียง
ใช่ใช่ค่ะอย่างเช่นอันนี้สอเสือจะอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ for fun อันนี้เสียง แถวเนี้ยนะคะ สมมุติว่าเนี่ยอย่างเคสนี้เลยอะค่ะก็เขาก็จะไม่ได้ยิน สอเสือทั้งสองข้างเลยหูขวาเสียมากกว่าซ้ายเนาะ
อันไหนหูขวาอันไหนหูซ้ายคะคุณหมอ
อันนี้หูขวาจะเป็นสีแดง right
อ๋อ
red right ข้างซ้ายสีน้ำเงินสรุปว่าเนี่ยสอเสือเขาก็ไม่ได้ยินเขาก็ไม่ได้พูดสอเสือออกมาจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยสำคัญที่สุดเลยก็คือ เครื่องช่วยฟังของแต่ละคนน่ะมันตั้งมาให้ตรงกับระดับการได้ยินของเขาที่เสียไปสมมุติอย่างเคสนี้เนาะจุดนี้ร่วงมา 35 เดซิเบลก็ขยายกลับเป็น0จุดนี้ร่วง 60 เดซิเบลก็ขยายจุดนี้ให้กลับเป็น0ซึ่งแต่ละ frequency มันจะไม่เท่ากัน เพราะงั้นแต่ละคนก็จะขยายไม่เท่ากันด้วย
ค่ะ
เพราะงั้นสมมติบางคนไปยืมเครื่องช่วยฟังคุณยายมาใส่ก็จะบอกว่า
ไม่ช่วย
ทำไมมันดังจังเลยอ้าวแน่สิเพราะว่ามันเป็นระดับการได้ยินของคุณยาย
อื ม
การ personalize ของเครื่องช่วยฟังเนี่ยนอกจากจะ personalize ในแง่ว่าระดับการได้ยินน่ะของหูซ้ายกับหูขวาของแต่ละ frequency ต้องตรงกับเราแล้วอะก็จะ personalize ในแง่ของลักษณะรูปแบบของเครื่องด้วยค่ะมัน
พูดหมายถึงขนาด ด้วยไหมคะ
ด้วยใช่ค่ะขนาดของเครื่องด้วยอาจจะเป็นแบบเกี่ยวทัดหลังหูแบบใส่ในช่องหูซึ่งพวกนี้ค่ะหมอจะตัดสินใจเลือกให้ตามระดับการได้ยินเราก็จะปั๊มรูปหูอย่างเช่นหูของแต่ละคนรูปทรงไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็จะปั๊มออกมาแล้วก็จะมาปริ้นเป็นรูป3มิติของแต่ละคนที่จะใส่พอดีของแต่ละคนเลยเพราะว่าปัญหาหลักๆเลยของสมัยแต่ก่อนนะคะเวลาเราบอกให้ผู้สูงอายุใส่เครื่องช่วยฟังเขาจะบอกไม่เอา
อื ม
รำคาญ
เคยใส่แล้วรำคาญมันร้องวีดวีด วีดวีดนี่คือเสียงลำโพงกับไมโครโฟนมันมาเจอกันตามงานวัดนะคะ
อ่
อ๋อ
มันก็จะวีดเพราะงั้นเนี่ยอย่างอันนี้ก็ได้อันนี้สมมติเราใส่เครื่องช่วยฟังเนาะเครื่องช่วยฟังอันนี้ใส่เข้าไปปึ้งเราปริ้น3มิติมาเป็นรูปหูของเราละเสียงเนี่ยไมโครโฟนมันจะอยู่ข้างนอก
า
ที่จะไว้รับเสียงที่จะเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็จะมีลำโพงข้างในเนี่ยปล่อยเสียงเข้าไปข้างในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้ามันไม่ได้พอดีเป๊ะอะค่ะมันเหลือรูเนี่ยไอเสียงจากลำโพงมันก็รั่วออกมาเข้าไมค์ย้อนกลับมามันก็จะร้องวีดใช่ค่ะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความพอดีตรงนี้แหละค่ะที่จะป้องกันเสียงวีดได้ค่ะ
ย้อนอ๋อย้อนกลับมาเข้าไหม แล้วพวกคนที่เขาบอกว่าใช้หูฟังธรรมดาขยายเสียงหูฟังธรรมดาเนี่ยมันต่างกับเครื่องช่วยฟังตรงไหนคะ
หูฟังธรรมดาจะไม่สามารถที่จะปรับแต่ละความถี่แบบนี้ได้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ปรับไม่ได้ถ้าหูซ้ายกับหูขวามัน เสียไม่เท่าก
อันนี้เรียกัว่าเฉพาะเจาะจงแต่ละคนเลย
น
เฉพาะ
ใช่แล้ว
แต่ละ
ต่าง
ก็
ปัญหาแต่ละข้างหูด้วย
ต่างแต่ละหู
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะคนส่วนใหญ่มักจะหูเสียที่ความถี่สูงมากกว่าความถี่ต่ำก็คือตามอายุนะคะที่มากขึ้นจะเสียความถี่สูงก่อนก็
ความเสียความถี่สูงนี่เสียงเป็นยังไง
เสียงแหลมแหลมอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงแหลมแหล
เสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บอย่างเงี้ยไม่ได้ยินอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาขยายทั้งแผงขึ้นมาความถี่ต่ำก็จะดังเกินไปแล้วอะไรเงี้ยความถี่สูงก็จะไม่ชัดต้องดูแต่ละจุดให้มันพอดี
อื ม
งั้นเรามาถามถึง Eartone ดีกว่าค่ะศูนย์นี้ช่วยอะไรในเรื่อง
อืมค่ะ
การได้ยินได้บ้างค่ะ
การได้ยินบ้างคะคุณหมอ
จริงๆอ่ะของเราเป็น Ear Tone Hearing Solution คืออะไรที่เกี่ยวกับหูเรามี solution ให้ทุกอย่างแต่สำคัญก็คือหลายๆคนไม่รู้ว่าอ๋อนี่เป็น solution ของเราก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเกี่ยวกับหูเนี่ยมาเลยหูมีน้ำไหลหูได้ยินไม่ชัดหูอื้อขึ้นเครื่องบินดำน้ำแล้วมีปัญหา หรือบางคนสงสัยน้ำในหูไม่เท่ากันเวียนหัวบ้านหมุน
อื ม
หรือบางคนมีปัญหาหูตึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาก่อนเลย
ได้หมด
ได้หมดใช่เพราะว่า
แล้วเรื่องของการบริการค่ารักษาหรือสิทธิ์ต่างๆล่ะคะคุณหมอ
จริงๆแล้วของที่เราอะค่ะเราดูแลทุกๆคนเนี่ยที่แต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์ต่างๆกันเนี่ยข้อความโชคดีของตัวเครื่องช่วยฟังเนี่ยก็คือเครื่องช่วยฟังเนี่ยถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยนะจริงๆไม่ต้องเป็นคนไทยก็ได้เนอะอยู่ในประเทศไทย
อืม
เบิกได้ทุกสิทธิ์อะไรอย่างนั้น
อ๋อ
คนที่ข้าราชการนะคะเบิกเครื่องช่วยฟังได้
อืม
ประกันสังคมเบิกเครื่องช่วยฟังได้เลยบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยก็ได้ถ้าเกิดทำงานในประเทศไทย
มีประกัน
อ๋
ส่งประกันสังคม
สังคม
อ
ก็เบิกเครื่องช่วยฟังได้
แสดงว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องหูอะไรมาตรวจก่อนได้
ได้
แล้วถ้าสูญเสียการได้ยินความจริงเรามีสิทธิ์รักษาพยาบาลเบิกได้
ได้จริงๆไม่ต้องอยู่ประเทศไทยก็ได้เพราะว่าอย่างของ
ในหลายๆเคสด้วยซ้ำ
Eartone ของเราจริงๆตอนนี้ค่ะของเรามีความร่วมมือกับที่ประเทศอังกฤษในการทำแอปพลิเคชันตรวจการได้ยินผ่านทางโทรศัพท์ก็คือแอปพลิเคชัน
อืม
Ear Test by Eartone ใช่ในการที่จะตรวจระดับการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะเห็นกราฟแบบนี้ขึ้นในมือถือของเขาได้เลยคือจริงๆไอเดียที่เราทำแอปขึ้นมาเนี่ยค่ะก็เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลอันนี้จริง
ค่ะ ค่ะ
มาต่อคิวโรงพยาบาลนะคะ
ๆใช่ๆเพราะว่าคือจริงๆอ่ะตัว WHO องค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าอายุ 50 ปีขึ้นไปเนาะต้องตรวจการได้ยินทุกคนซึ่งในประเทศไทยเนี่ยอายุเกิน 50 เนี่ยมีโอ้หลายล้านคนน่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะให้ทุกคนเนี่ยมาโรงพยาบาลใช่ค่ะคือทุกคนโหลดด้วยตัวเองได้เลยแล้วก็ถ้าคัดกรองแล้วอ้าวผิดปกตินะก็สามารถที่จะมาตรวจเพิ่มเติมได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะคือแอปพลิเคชันของเราก็เป็นภาษาไทยใช้คำพูดการตรวจต่างๆทั้งหมดเป็นภาษาไทยก็เป็นแอปแรกเลยใช่
มา ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้คุณหมอฝากถึงการดูแลหูเราหน่อยดีกว่าการดูแลหูและการดูแลการได้ยินของเราสำหรับประชาชนทั่วไปต้องทำอย่างไรบ้างคะ
อืมค่ะก็จริงๆการดูแลหูเนี่ยนะคะง่ายสุดเลยคืออยากให้คิดว่าหูเราเนี่ยมันมีอยู่แค่ชุดเดียวนะชีวิตเนี้ยเกิดมาเรามีหูอยู่อันเดียวใช่เราไม่สามารถที่จะแบบเอาหูใหม่มาเปลี่ยนอะไรได้แล้วเพราะฉะนั้นน่ะต้องดูแลรักษาไว้ให้ดีที่สุดเลยซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หลักๆเลยก็คือหลีกเลี่ยงการเจอเสียงดังค่ะเจอเสียงดังเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำลายตัวประสาทหูข้างในซึ่งถ้าทำลายไปแล้วทำลายเลยให้แบบสมมติเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะประสาทหูเสื่อมก่อนวัยอ่ะพังแล้วพังเลยเขาก็จะต้อง
ก็ชอบไปเที่ยวไง
ใช่ค่ะ
เที่ยว
จริงๆเคสที่ไปเที่ยวเนี่ยน่ากลัวกฎหมายไทยมันจะมีมาบอกเลยว่าถ้าเจอเสียงดังจากการทำงานเนาะอย่างเช่นโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยค่ะพนักงานจะต้องมาตรวจกันทุกปีตัวโรงงานเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์
ดึกนี้
ที่จะอุดหูครอบหูกันเสียงดังซึ่งของเอโทเราก็มีทำเหมือนกันนะคะครอบหูต่างๆแต่เคสที่ค่อนข้างน่ากลัวกว่าก็คือเคสที่เนี่ยค่ะไปเที่ยวตามผับเพราะว่าไม่มีหรอกคนที่ไปเที่ยวผับแล้วจะใส่อุปกรณ์
อืม มันน้ำมันนะคะคุณหมอมัน
อุดหูไว้มันปิดหู
ป้องกันใช่
น้ำมัน
ไว้
แต่ว่าหมอมีความลับอยากจะบอกเวลาคนที่ไปเที่ยวผับเนี่ยไม่มีใครใส่อุปกรณ์ป้องกันหูแต่พวกดีเจนักร้องที่อยู่บนเขาใส่นะคะ
เออ
เพราะว่าคนไข้ของที่เอียโทนของเราเนี่ยเรามีสาขาอยู่แถวเอกมัยด้วยเนาะก็จะมีคนไข้ที่เป็นดีเจนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหูเขาเสียเพี้ยนนิดเดียวเขารู้เลยว่าเสียง
ม
อ๋อ
ดนตรีที่เขาได้ยินต่างๆมันเริ่มเพี้ยนไปพวกนี้ค่ะเขามาเช็คหูกันอยู่ตลอดแล้วเขาใส่ hearing protection เป็นแบบซ่อนข้างในหูเป็นสามมิติ
อ๋อแสดงว่า
ซ่อนไว้ข้างในไม่ให้ใครรู้เพราะว่าเขา
เราสามารถทำแบบนี้ได้
ไปทุกวันเขาทำอย่างเงี้ยทุกวันแล้วอันนี้คือชีวิตเขาเลยนะถ้าหูเขาเริ่ม
อ๋อ ค่ะ
drop ปุ๊บเขาฟังวางความถี่ไม่ชัดเนี่ยมันกระทบงานเขาเยอะมากใช่
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ถ้าเราไปเที่ยวเรามาทำซ่อนแบบไม่ให้คนอื่นเห็น้แบบนี้
เป็นปริ้นสามมิติไว้ ทำได้ ได ได้ค่ะ
ได้เหมือนกัน
เหมือนลิปซิงค์
ได้ถ้าเราอยากจะ
ค่ะได้เหมือน
เลียนแบบลิปซิงค์อย่างงี้
ไปเที่ยว ถ้าเราอยากจะไปเที่ยวทุกวันเราก็ทำได้เหมือนกันทำได้ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือป้องกันการได้ยินเสียงดังไปก่อนค่ะมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อย่าเอาอะไรไปแคะหู
หนูแค่ทุกวันเลย
ใช่เนี่ยแหละค่ะอันเนี้ยที่เจอบ่อยๆเลยก็คือเพราะอย่างถ้าดูในเนี้ยค่ะแก้วหูมันบางมากมันเป็นเหมือนกระดาษแผ่นขาวๆซึ่งหลายคนอ่ะพยายามเอานิ้วเอาอะไรไปแคะเพื่อเอาขี้หูออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นการดันเข้าไปแล้วก็หลายคนแก้วหูเขาทะลุแล้วก็กลายเป็นว่าติดเชื้อเข้าไปถึงข้างในอันเนี้ยค่ะเป็นอันที่เจอค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน
แล้วหนูควรแค่หูไหม
ไม่ควรจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ค่ะจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย
แต่หนูแค่ทุกวันเลยนะ
เอาแล้วขี้หูที่มีในหูเหรอคะ
ในหู ขี้หูอะมันเกิดมาจากต่อมไขมัน มันจะผลิตมาเป็นเหมือนแว็กซ์ต่างๆอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีอยู่แค่แถวนี้เท่านั้น ข้างในมันจะไม่มีขี้หู จริงแล้วอะเซลล์ผิวมันจะค่อยๆผลัดแล้วมันจะออกมา ขี้หูที่อยู่ข้างในอะมันเกิดได้สาเหตุเดียวคือเราไปดันมันเข้าไป
ตายแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ
ตายแล้ว
้
จริงๆแค่ไม่เอาอะไรไปแยงหูแล้วก็หลีกเลี่ยงเสียงดังเนี่ย ก็ช่วยในเรื่องของระดับ การได้ยินนะให้อยู่กับเราไปได้นานๆแล้วล่ะค่ะ
แสดงว่าที่เอียโทนี่มีทุก solution เลย
มีทุกอย่างใช่ใช่มีทุกอย่างก็คือเรียกว่า solution บางอย่างที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอก็คือปรึกษาเข้ามาได้ใช่
อื
ได้ค่ะ
ค่ะ
ม
ก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณสองสี่พี่น้องมากนะคะคุณหมอณัฐวรรณและนะคะแล้วก็คุณเป้นักวิไลนะคะก็สามารถติดตามรายการของเราได้ใน EP ต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ะ